يا مكة يا مكة ما أبهى لقيانا، لبينا والسعد وفانا، والسعد وفانا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نصلي ونسلم على رسول الكريم أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติความจำเริญความโปรดปรานความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบกับพี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมรับฟังสถานี New ที เอ็ม Channel นะครับซึ่งทางสถานีจะมีการถ่ายทอดนะการคุตบะห์วันศุกร์ที่นครมักกะฮ์ ซึ่งนะครับผมยาซินกินหาก็ได้รับอามานะห์ในการที่จะมาสรุปความหมายให้พี่น้องได้รับความเข้าใจเป็นภาษาไทยนะครับซึ่งก็จะหยิบยกในบางส่วนบางตอนของคุตบะห์เท่านั้นที่จะมาสรุปให้พี่น้องได้รับเนื้อหาเป็นภาษาไทยพี่น้องครับวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเดือนรอบิอุลอาวัล ฮิจเราะห์ศักราชที่หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสองนะซึ่งตรงกับวันที่หก เดือนพฤศจิกายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสามพี่น้องครับวันนี้ผู้ที่ทำหน้าที่ในการอ่านคุตบะห์วันศุกร์ที่มัสยิดฮารอมแล้วก็ทำหน้าที่ในการเป็นอิหมัมในวันนี้ก็คือเชคดอกเตอร์ซอเลห์บินอับดุลละห์อัลฮุเมด นะครับซึ่งวันนี้เชคดอกเตอร์ซอเลห์บินอับดุลละห์อัลฮุเมดเนี่ยก็ทำหน้าที่ทั้งเป็นคอเตบ แล้วก็เป็นอิหมัมนละหมาดในวันนี้ด้วยพี่น้องครับ เนื้อหานะครับหรือเนื้อเรื่องที่เชคดอกเตอร์ซอเลห์บินอับดุลละห์อัลฮุเมด ได้พูดกับพี่น้องในวันนี้ก็คือเรื่องของอัลกิยามุวัลอัคลาก ก็คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือในเรื่องของ การมีจรรยามารยาทที่ดีงามต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันต่อพี่น้องมุสลิมด้วยกัน ก็คือคุณค่าของการมีจรรยามารยาทที่ดีงาม นะครับการมีมารยาทที่ดีงามเนี่ยนะถือว่าเป็นสิ่งที่ สำคัญนะเป็นสิ่งที่จะยก ฐานะ จะทำให้คุณค่าของความเป็นมนุษย์เนี่ย นั้นสูงนะครับนั่นก็คือเรื่องของการมีอัคลากการมีฮุสนุลคุลุก นะซึ่งนะพี่น้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้พูดนะครับได้บอก นะอินนามาบุอิสตุลิอุตัมมิมะมะการิมัลอัคลาก นะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกนะว่าแท้จริงฉันได้ถูกส่งมาเพื่อจะทำให้สมบูรณ์ในเรื่องของ จรรยามารยาท นะครับแท้จริงท่านถูกส่งมาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบของการมีฮุสนุลคุลุก อัลกิยัมวัลอัคลากของการมีคุณค่าของการ มีจรรยามารยาทที่ดีงามเลยอินนามาบุอิสตุลิอุตัมมิมะมะการิมอัคลากแท้จริงท่านถูกส่งมานะเพื่อจะทำให้สมบูรณ์ในเรื่องของการมีมารยาทที่ดีงามหรือจรรยามารยาทที่ดีงาม นะเชคดอกเตอร์ซอลาบิลอับดุลละห์อัลฮุเมดเนี่ย นะครับได้บอกในตอนต้นนะได้พูดในตอนต้นว่าถ้าท่านเนี่ย เกลียดคนหนึ่งคนใด ฟะอิซากะริฮตะอะฮะดัน วะมินัลมุรุอะห์อัลลาตัจอัลอัลอาครยักรอมิสลมาตักรอ ถ้าท่านไม่ชอบคนหนึ่งคนใดท่านก็อย่าทำให้คนอื่นเนี่ยเขาเกลียดคนที่ท่านไม่ชอบด้วย นะมันก็เป็นแง่คิดข้อคิดที่ดี ว่าถ้าเราเนี่ยไม่ชอบ นะใครคนหนึ่งหรือหมั่นไส้คนคนหนึ่ง ไม่ชอบเขาเราหมั่นไส้เขา เห็นเขาได้ดีเราก็ ไม่ชอบ หรือว่าหมั่นไส้เขาแล้วก็ไม่ชอบคนหนึ่งเราก็ทำไมครับไม่จำเป็นที่ต้องไปพยายามทำให้คนอื่นเกลียดเขาเหมือนกับเราเกลียด นะอันนี้เชคพูดนะเป็นให้เป็นข้อคิดก็คือหมายถึงว่า ในหลักการของอิสลามเนี่ยนะครับเราจะต้องไม่มีความรังเกียจไม่มีความผูกพยาบาทไม่มีความเกลียดไม่มีความโกรธกับพี่น้องมุสลิมของเราเราต้องเป็นผู้ที่ให้อภัยกับพี่น้องมุสลิมของเราให้กับเพื่อนมนุษย์ของเรา นะครับในหลักการอิสลามเนี่ย นะแล้วเราก็อย่าทำให้คนอื่น นะเขาเกลียดคนที่เราเกลียดด้วย นะไปใส่ร้ายป้ายสีเขานะครับไปแสดงลักษณะหรือกิริยาท่าทางไม่ดีเขาหรือว่าไปใส่ร้ายป้ายสีไปบอกว่าคนคนนี้มันไม่ดีอย่างนี้แล้วก็ไปโพลธนา ให้คนอื่นเขามาเกลียดเหมือนกับเราเกลียดด้วย นะครับ แล้วก็เชคก็ยังได้บอกถึงว่าอัลกิยามุวัลอัคลากเนี่ยคุณค่าของการมีจรรยามารยาทที่ดีงามเนี่ย มันคืออะไรนะเชคบอกว่าอัลกิยามุคืออัสซิฟะตุ นะครับอัลอัสซิฟะตุ มันคือลักษณะอย่างหนึ่ง นะครับมันคือลักษณะอย่างหนึ่ง ทำไมครับ อัลลตียะฮมิลุลมัรอุ ยูอามิลุฆอยเราะฮู ก็คือเป็นลักษณะคุณลักษณะหนึ่งที่บุคคลคนหนึ่งเนี่ยเขามีลักษณะอันนี้แล้วเขาก็ปฏิบัติกับคนอื่นปฏิบัติกับพี่น้องมุสลิมของเขา นั่นหมายถึงว่าพี่น้องเราจะปฏิบัติเราจะพูด กับพี่น้องมุสลิมของเราเราจะปฏิบัติกับพี่น้องมุสลิมของเราเราจะแสดงกิริยาท่าทางกับพี่น้องมุสลิมของเราเราก็จะต้องมีกิริยาท่าทางที่ดีที่มีมารยาท หรือเราจะพูดอะไรกับพี่น้องมุสลิมของเราเราก็ต้องมีการพูดในสิ่งที่เป็นคำพูดที่ดีงามเป็นคำพูดที่น่าสรรเสริญเป็นคำพูดที่ ทำให้ได้รับสิ่งที่ดีงาม นะครับไม่ใช่เป็นการคำพูดที่เป็นการด่า นะหรือไม่ใช่เป็น คำพูดที่เป็นการอะไรนะครับตำหนิ นะเป็นการตำหนิติเตียนคนอื่น นะครับฉะนั้นในเรื่องของการมีจรรยามารยาทที่ดีงามเนี่ยท่านนบีเนี่ยเป็นต้นแบบให้กับเรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกในกุรอานนะอินนะกะละลาคุลุกุลอาดีม แท้จริงท่านเนี่ยอยู่บนมารยาทที่ยิ่งใหญ่ บนมารยาทที่ดีงาม นะครับแล้วก็เชคดอกเตอร์ซอเลห์บินอับดุลลาห์อัลฮุเมดก็ยังได้บอกว่าอัตตักวาเนี่ยความยำเกรงเนี่ย นะเชคดอกเตอร์ซอเลห์ได้บอกว่าความยำเกรงเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของ อัลกิยัมก็คือการมีจรรยามารยาทที่ดีงาม นะคุณค่าของการมีจรรยามารยาทที่ดีงามการที่เรามีการตักวาต่ออัลเลาะห์ ฟีฮักกิลละซึ่งอยู่ในสิทธิที่เราจะต้องนำมาให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับและเชคก็ยังได้บอกว่าถ้าหากว่าเรารวมหมายถึงว่าการตักวาเนี่ยรวมถึงสิทธิของอัลลอฮ์ด้วยและก็สิทธิของบ่าว นะของเพื่อนมนุษย์ที่เราต้องแสดงกับลูกหลานอาดัมด้วยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลิศเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยนั่นหมายความว่า กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็คือการตักวาการยำเกรงการสำรวมตนต่ออัลลอฮ์ปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์แล้วก็ออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามนี่คือการตักวาต่ออัลลอฮ์เป็นสิทธิที่ บ่าวหรือเราเนี่ยจะต้องให้กับอัลลอฮ์แล้วก็เช่นเดียวกันที่เราต้องนำมาในเรื่องของ จรรยามารยาทที่ดีงามที่ให้กับเพื่อนมนุษย์ให้กับมนุษย์ด้วยกัน นะถ้าหากว่าเรามีการตักวาต่ออัลลอฮ์ด้วยแล้วก็มีการปฏิบัติดี นะมีจรรยามารยาทที่ดีงามกับมนุษย์ด้วยกันแล้วเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลย ถ้าเรารวมเอาสองอย่างอยู่ด้วยกันก็คือปฏิบัติดีกับอัลลอฮ์ นะครับตักวาต่ออัลลอฮ์แล้วก็ปฏิบัติดีแสดงมารยาทดีงาม กับเพื่อนมนุษย์นะครับที่เราคบค้าสมาคมด้วย นะครับนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลิศเลย แล้วก็เชคก็ยังได้บอกว่า ซูอุลคุลุกไซยิอะตุน นะวะฮุสนุลคุลุกฮัสนะตุน เชคดอกเตอร์ซอเลห์บิลอับดุลละห์ได้ อธิบายในเรื่องของ อัลกิยามุวัลอัคลาก็คือคุณค่าของการมีมารยาทที่ดีงามการมีลักษณะ จรรยามารยาทที่ดีงาม ซูอุลคุลุกก็คือการมีมารยาทที่เลว นะการมีมารยาทที่เลวหรือมารยาทที่เป็นมารยาทที่ซามที่ไม่ดีเนี่ย นะครับไซยะตุนเป็นความชั่วนะ เรามีมารยาทที่ไม่ดีงามเนี่ยพี่น้องถือว่าเป็นความชั่ว แสดงมารยาทที่ไม่ดีงามนะต่อหน้าพี่น้องของมุสลิมของเรา เจอพี่น้องมุสลิมของเราเราทำไมแสดงมารยาทไม่ดีงาม พูดจาไม่ดีบ้างด่าบ้าง นะครับคดโกงพี่น้องมุสลิมบ้าง นะครับดูถูกเหยียดหยามเขาบ้างชี้หน้าด่าเขาแล้วดูถูกเหยียดหยามเขาหาเขาเป็นคนจนหาว่าเขาเป็นคนต่ำต้อยไม่มีการศึกษา เนี่ยดูถูกแบบเนี้ยอยู่ตัวอย่างง่ายเนี่ยเขาเรียกว่าไซยะแล้วเขาเรียกว่าซูอุลคุลุกเป็นคนที่มีมารยาทที่เลว และคนที่มีมารยาทที่เลวเนี่ยทำไมครับ ไซยะตุนศาสนาบอกว่าเป็นความชั่ว ลาตัมฟะอุมะฮาอัลฮัสนาตความดีไม่เกิดประโยชน์อะไรกับเขา พี่น้องความดีไม่เกิดประโยชน์อะไรกับเขา คนที่มีมารยาทที่เลวที่ซามที่เลวซามเนี่ยทำดียังไง มันก็ไม่มีค่า นะครับหมายถึงว่าทำสิ่งที่นะไหมละหมาดดีครบห้าเวลา นะพอถึงเดือนรอมฎอน ถือศีลอดครบสามสิบวัน นะ จ่ายซะกาตดี นะครับจ่ายซอดาเกาะห์ดีแต่มารยาทไม่ดี นะเชคบอกว่าลาตัมฟะอุมะฮาอัลฮัสนาต ความดีเนี่ยไม่เกิดประโยชน์ถ้าไม่มีมารยาทที่ดีงาม ละหมาดดีบวชดีซะกาตดีใช่ไหมครับบวชดีซะกาตดีละหมาดดีแต่มีมารยาทที่เลว มีมารยาทที่ทราม ไม่เกิดประโยชน์ นะครับ ละหมาดของเขาไม่เกิดประโยชน์บวชของเขาไม่เกิดประโยชน์ จ่ายซะกาตของเขาไม่เกิดประโยชน์ทำฮัจญ์ของเขาไม่เกิดประโยชน์ ไปทำฮัจญ์มาทุกปีทุกปีทุกรอบทุกรอบแต่กลับมาแล้วยังมีมารยาทที่ไม่ดีมีมารยาทที่เลว ไม่เกิดประโยชน์ นะครับแล้วเชคดอกเตอร์ซอเลห์บินอับดุลลาห์อัล ฮุเมดจึงได้บอกว่า อัลวะฮุสนุลคุลุก การมีมารยาทที่ดีงาม อันแรกเนี่ยบอกว่าการมารยาทที่เลวอันนี้มีมารยาทที่ดี ฮัสนะตุนเป็นความดี การที่เรามีมารยาทที่ดีเนี่ยเป็นความดีเลยนะ เป็นความดีลาตะดุรุอัลไซยาต นะครับความชั่วไม่สามารถจะมาทำอะไรได้ นะความชั่วไม่สามารถจะมาทำอะไรกับคนที่มีมารยาทที่ดีงามได้ นะมีมารยาทที่ดีงามนั้นได้นะเชคได้ยกตัวอย่างนะบอกว่าในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเชคได้ยกตัวอย่างใน คนคนหนึ่งหญิงคนหนึ่งเนี่ย นะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมีซอฮาบะห์มาถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและได้กล่าวถึงหญิงคนหนึ่งอันนันฟูลานะ มีหญิงคนหนึ่งเนี่ยทำไมครับ เขาเนี่ยตุกซิรุสศอลาวะซะกาตวะโซมวัลอิบาดาต อัลอุครอ คือหญิงคนนี้ทำอิบาดัต หมายถึงว่าเขาละหมาดอย่างมากมายเลย นะครับแล้วก็เขาก็ทำการถือศีลอดอย่างมากมาย นะทำการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนสามสิบวันเต็มเลย แล้วนอกเหนือจากเดือนรอมฎอนก็ยังมีบวชที่เป็นนวาฟินบวชที่เป็นสุนัตบวชวันจันทร์วันพฤหัส แล้วก็บวชอีกเดือนละสามวันแล้วก็บวชในวันอาชูรอ ในวันอาราฟะห์บวชสุนัตต่างๆมากมายเลย แล้วก็ยังจ่ายซะกาตหญิงคนนี้ทำความดีเยอะเลยจ่ายซะกาตด้วยแล้วก็ทำซะดะกอฮ์ด้วย นะครับแล้วก็ทำความดีต่างๆมากมายเลย แล้วก็ซอฮาบะห์ท่านนี้ก็บอกกับนบีว่าแต่หญิงคนเนี้ย ตุซียีรอนะฮา นะตุซียีรอนะฮาหญิงคนนี้ ให้ร้ายหมายถึงว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้านของเขา สร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้านของเขา แต่ละหมาดครบซะกาตครบ บวชครบ ทำซะดะกอฮ์ นะไปทำฮัจญ์ทุกปีไปทำอุมเราะห์ทุกปีแต่ หญิงคนนี้ทำไมครับแสดงมารยาทไม่ดีกับเพื่อนบ้านของเขา ด่าทอด่าประจานเพื่อนบ้านของเขา นะให้อันตรายให้ร้ายนะรังแกเพื่อนบ้านของเขาใส่ร้ายเพื่อนบ้านของเขาด่าทอเพื่อนบ้านของเขา ประจานด่าประจานเพื่อนบ้านของเขาไปโพลธนาเรื่องของเพื่อนบ้านของเขา เนี่ยซอฮาบะห์ถามท่านนบีแบบเนี้ยเป็นไงนบีบอกว่าก็เลยเฮียฟินนาร์นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเธอจะอยู่ในนรก เป็นไงครับพี่น้อง นี่คือคนที่ทำความดี อย่างมากมายนะแต่มีเสียเรื่องเดียวคือมารยาทไม่ดี นะด่าทอเพื่อนบ้าน ให้ร้ายกับเพื่อนบ้านนินทาเพื่อนบ้าน นะรังแกเพื่อนบ้าน สร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้าน ทำนู่นทำนี่ นะทำเสียงอะโวยวายเสียงดัง แล้วก็รบกวนเพื่อนบ้าน ซอฮาบะห์ถามว่าเป็นไงนบีบอกว่าเฮียฟินนาร์เธอจะอยู่ในนรก พี่น้องนะครับนี่เป็นเราต้องระวังนะพี่น้อง เราละหมาดครบห้าเวลาถือบวชทำฮัจญ์ทำอุมเราะห์ จ่ายซะกาตทำซะดะกอฮ์แต่เรายังรังแกเพื่อนบ้าน นะครับแล้วก็ ซอฮาบะห์ก็ถามนบีต่อและ นะ ฟะอินนะฟุลานะ แล้วก็มีหญิงอีกคนหนึ่ง นางเนี่ยนะครับ ทำความดีนิดเดียวไม่เยอะหมายถึงว่าบวชก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ละหมาดก็ นะไม่ได้ละหมาดก็คือหมายถึงว่าอาจจะมาให้เวลาแต่ละหมาดส่วนต่างๆไม่ค่อยได้เอา แล้วก็จ่ายซะกาต นะครับแล้วก็ไม่ได้ทำความดีอะไรมากมาย นะครับไม่ทำเยอะ นะครับแต่ ทำไมครับวะลากิล ลาตุซียีรอนะฮา แต่นางเนี่ยไม่ได้สร้างความเดือดร้อนนางไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้าน นางไม่กลั่นแกล้งรังแกเพื่อนบ้าน นะนางทำไมปฏิบัติมารยาทที่ดีงามกับเพื่อนบ้านไม่ด่าทอเพื่อนบ้าน นะยิ้มแย้มให้กับเพื่อนบ้าน ยิ้มแย้มให้กับพี่น้องมุสลิม นะไม่คดโกงเพื่อนบ้าน ทำดีมีอาหาร นะหุงแกงทำแกงเอาแกงไปให้คนข้างบ้าน หุงข้าวเอาข้าวไปให้คนข้างบ้าน นะทอดปลาเสร็จได้ปลามาหลายตัว นะไปหาปลามาทอดแหมาได้ปลามาหลายตัวทอดเสร็จเอาไปให้คนข้างบ้าน นะเพื่อสร้างความรักนะความรักความเอ็นดู นะครับให้แก่กันและกัน นี่นบีบอกว่าไง กอละฮิยฟินญันนะนางจะได้อยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสองตัวอย่างพี่น้องที่ซอฮาบะห์ถามนบีว่าหญิงคนแรกเนี่ยทำความดีทุกอย่างเลยที่เป็นละหมาดซะกาตแต่นางให้ร้ายกลั่นแกล้งรังแกเพื่อนบ้านนบีบอกว่าจะอยู่ในนรกและอีกคนนึงก็ไม่ได้ทำความดีอะไรหรอก นะแต่นางเนี่ยมีมารยาทที่ดีกับเพื่อนบ้านนบีบอกว่านางจะได้อยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะนางจะได้อยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะพี่น้องตรงนี้เป็นข้อคิดนะจากหะดีษของนบีตรงนี้ นี่เรื่องมารยาทเนี่ยสำคัญมากเรื่องมารยาทเนี่ยสำคัญ นะเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากเลยเชคได้หยิบยกอายะห์กุรอานที่ เอ่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวใช่ไหม วะลากุนตะฟัซซัลกอลีซัลกอนลัมฟัดดูมินฮาวลิก นะนี่อัลลอฮ์กล่าวกับท่านนบี นะเพราะท่านนบีเนี่ยอินนะกะละอะลาคุลุกุลอาซีมอัลลอฮ์ชมเชยนบีว่าแท้จริงท่านน่ะอยู่บนมารยาทที่ดีงามและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็กล่าวกับนบีว่าวะลากุนตะฟัซซัลกอลีซัลกอนลัมฟัดดูมินฮาวลิก ถ้าหากว่าท่านเป็นคนที่แข็งกระด้างจิตใจนี่หยาบกระด้าง เป็นคนที่ทำไม เอ่อทำไมจิตใจนี่แข็งกร้าวและก็หยาบกระด้าง นะเป็นคนที่ทำไมให้อันตรายกับเพื่อนมนุษย์เป็นคนที่ไม่มีมารยาทที่ดีงามเนี่ย ลัมฟัดดูมินฮาวลิก มนุษย์ที่อยู่รอบๆท่านเนี่ยก็จะ ทำไมปลีกตัวออกจากท่านไม่มีใครจะมาอยู่ห้อมล้อมท่านหรอกถ้าหากว่าท่านเป็นคนที่มีจิตใจที่ แข็งกระด้างหยาบกร้านมีจิตใจที่ทำไมที่ไม่ดี ไม่มีใครจะมาอยู่ล้อมรอบท่านหรอกแต่นี่ท่านนบีเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีงามมีมารยาทที่ดีงามซอฮาบะห์จึงรักที่จะอยู่ห้อมล้อมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ รักที่จะอยู่ห้อมล้อมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะท่านนบีทำไมเป็นคนที่ฮุสนุลคุลุกมีมารยาทที่ดีงามไม่รังแกเพื่อนบ้านไม่ด่าทอ ไม่นินทาไม่ใส่ร้ายเพื่อนบ้านไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้านไม่ทำเสียงดังโวยวายตะโกน แล้วก็เปิดละครเปิดเพลงเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้านไม่เขาไม่ทำอย่างนั้นนี่เป็นลักษณะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในเรื่องของคุณค่าของการมีจรรยามารยาทที่ดีงาม นะครับ แล้วก็เชคดอกเตอร์ซอและห์ก็พูดกับผู้ที่ฟังคุตบะห์ว่ายาอับดุลลอฮ์โอ้วงบ่าวของเราทั้งหลายอันนาสลายะเรานะมินอีมานิกะวะลาอิบาดะติกะอิลลายะเรานะฮูมินซุลูกิกะวะคุลุกิกะวะมุอามาละติกะ เชคพูดสวยมากพี่น้องเชคดอกเตอร์ซอและห์บิลอับดุลลาห์รูเมเนี่ยพูดดีมาก พูดดีมากเลย มีประโยคเนี่ยเป็นประโยคที่ดีมาก พูดว่าไงรู้ไหมโอ้บ่าวของอัลลอฮ์ทั้งหลายมนุษย์เนี่ยเขาจะไม่มองจากอีมานของท่านหรอกไม่ไม่เห็นวะลาอิบาดะติกะและไม่ได้มองจากอิบาดัตของท่านหรอก อิลลายะเรานะฮูนอกจากว่ามนุษย์ทั้งหลายเนี่ยเขาจะมองจาก พฤติกรรมของท่าน อ่าพี่น้อง มนุษย์เนี่ยจะมองจากพฤติกรรมของเราการปฏิบัติของเรา การกระทำของเรา มนุษย์ก็ไม่ได้มองอีมานของท่านมันอยู่ข้างในหัวใจพี่น้อง นะอิบาดัตมันก็อยู่กับเรา มันก็อยู่ในการกระทำของตัวเราถ้าเราทำที่บ้านก็ไม่มีใครเห็น แต่มนุษย์จะมองจากอะไรครับ พฤติกรรม ของเรา การกระทำของเราว่าคูลูกิกะและจะมองจากจรรยามารยาทของท่าน เห็นไหม คนเนี่ยจะมองจากจรรยามารยาทของท่านคนเนี่ยจะมองจากพฤติกรรมของท่านจากการกระทำของท่าน จากการกระทำของท่านว่ามูอามาลิติกะและการคบค้าสมาคมกับเพื่อนมนุษย์มนุษย์จะมองตรงนี้มองจากพฤติกรรมมองจากมารยาทที่ท่านเนี่ยปฏิบัติกับมนุษย์และมองจากการคบค้าสมาคมกับมนุษย์ เนี่ยสำคัญพี่น้อง สำคัญมากฉะนั้น เรามีอีมานเรามีอิบาดัตแต่มนุษย์เขามองไม่เห็นแต่เขาจะเห็นจากพฤติกรรมของท่านนะท่านแสดงออกมาอย่างไรล่ะ ถ้าท่านแสดงออกมาด้วยการยิ้มแย้มแจ่มใสเอามารยาทที่นบีได้ปฏิบัติและเอามาใช้เนี่ยยิ้มเจอผู้คนแล้วยิ้มแย้มแจ่มใส ใบหน้าที่เบิกบานใบหน้าที่ดี นะพูดจาไพเราะพูดจาหวานนะพูดจาฟังแล้วซึ้ง นะพูดจาด้วยคำพูดที่อ่อนหวานเนี่ย อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องใครๆก็ชอบ แต่ถ้าพี่น้องพูดจาพูดคำด่าคำพูดดำด่าคำพูดคำด่าคำพูดคำด่าคำ ใครจะชอบพี่น้อง ใครจะชอบ นะถ้าเรามีพฤติกรรมพูดคำนึงก็ด่าคำนึงพูดคำนึงก็ด่าคำนึงพูดคำนึงก็ด่าคำนึง แล้วก็พูดทำไม ด่าคนนั้นด่าคนนี้แล้วก็นินทาคนนั้นนินทาคนนี้ใส่ร้ายคนนั้นใส่ร้ายคนนี้ ใครชอบบ้างพี่น้อง ไม่มีใครชอบแล้วใครอยากอยู่ใกล้บ้างคนแบบนี้ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้แล้วเจอก็ต้องหนีแล้ว นะครับเจอก็ต้องหนีนะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ฉะนั้นนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงส่งท่านนบีมาและนบีเนี่ยเป็นคนที่มีมารยาทที่ดีงาม บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจึงอยากจะอยู่ห้อมล้อมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะนบีเป็นคนที่มีมารยาทที่งามมาก งดงามมากเลยมีมารยาทที่งดงามมากอินนามาบุอิสตุลิอุตัมมิมะการิบันอัคลากนบีบอกกับเรานะแท้จริงท่านถูกส่งมาเพื่อจะทำให้จรรยามารยาทมันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น แล้วจรรยามารยาทที่ดีงามเนี่ยเอาจากใครล่ะ เอาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับเอาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นเชคจึงบอกว่าไอ้นดีนยาอับดุลลอฮ์ศาสนาเนี่ยเขาดูกันตรงไหนที่อยู่ไหน จากชายคนหนึ่ง หรือจากคนที่ทำอิบาดัตอย่างเดียว นะ หรือจากคนที่ละหมาดที่เป็นละหมาดสุนัตต่างๆหรือจากคนที่ซอดาเกาะห์เยอะๆเอาจากตรงนี้หรือเปล่า ไหนล่ะศาสนาศาสนาอยู่ตรงไหนเอาจากผู้ชายคนหนึ่งเหรอ เอาจากคนที่โอ้โหทำแต่อิบาดัตอย่างเดียวเลยไม่ไปไหนเลยเหรอ เอาจากคนที่โอ้โหทำซอดาเกาะห์อย่างเดียวเลยจ่ายอย่างเดียวบริจาคอย่างเดียวเลยเหรอนี่เอาจากศาสนาจากเขาไหม นะหรือเอาจากคนที่ละหมาดแต่สุนัตอย่างเดียวเลย ศาสนาเอาตรงนี้หรือเปล่า นะครับนี่เชคตั้งคำถามให้กับเรา ว่าศาสนาเนี่ยอยู่ตรงไหน เอาจากตรงไหนพี่น้อง ฉะนั้นแน่นอนพี่น้อง ถ้าเรื่องของศาสนาเนี่ยเราก็ต้องไปดูนะ ที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปดูที่ซุนนะห์แบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย เอามาจากใครเอามาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะฮีมาจากใครวะฮีมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยผ่านยิบรีลอัลลอฮ์ให้ยิบรีลนำมาให้กับท่านนบี นะอัลกุรอานสามสิบจุดที่เราอ่านกันอยู่ทุกวันเนี่ย ผ่านยิบรีลวะฮีลงมาทยอยลงมามาให้แล้วยิบรีลก็นำมาให้ท่านนบีนบีเราต้องเอาศาสนาเนี่ยมาจากอัลลอฮ์และก็ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยผ่านยิบรีลมาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ ตรงนี้นะฉะนั้นในเรื่องของการมีมารยาทที่ดีงามหรือจรรยามารยาทที่ดีงามเนี่ย เราพี่น้องต้องมีมารยาทที่ดีงามเลย นะเราจะทำความดีมากมายขนาดไหนแต่ถ้าหากว่าไม่มีจรรยามารยาทที่ดีงามมันทำลายหมดมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะเหมือนอย่างที่เชคดอกเตอร์อับดุลลาห์ยอกตอซอลาห์บินอับดุลลาห์อัลฮุเมดได้พูดในตอนต้นแหละ ถ้าหากว่าคนที่มารยาทที่เลวเนี่ยทำความดียังไงก็มีประโยชน์ นะแต่คนที่มารยาทที่ดีเนี่ย ความชั่วจะไม่มีผลอะไรกับเขาเลยไม่ให้อันตรายเขา ไม่สามารถจะมาทำอะไรกับคนที่มีมารยาทที่ดีงามได้ นะครับความจริงเชคเนี่ยก็ได้พูด เยอะมากกว่าตรงนี้แต่ผมเองก็หยิบยกมาในบางตอนแล้วก็มาสรุปให้พี่น้องได้เข้าใจในหัวข้อวันนี้ก็คือเรื่องของการมีจรรยามารยาทที่ดีงาม ว่ามันมีคุณค่ามีความประเสริฐมากมายขนาดไหนซึ่ง ที่ผมพูดไปก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มาสรุปเป็นภาษาไทยให้พี่น้องได้รับความเข้าใจตรงนี้สำหรับวันนี้นะครับเวลาก็หมดลงแล้วก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
يا مكة يا مكة ما أبهى لقيانا، لبينا والسعد وفانا، والسعد وفانا.